ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Atlast นะคะ เอาละค่ะ วันนี้นะ นันก็จะมาดูดวงนะคะ ให้กับชาวราศีมีนนะคะ ในทุกๆสถานะเลยเนาะ เอาละค่ะ คลิปดูดวงนี้นะคะ เป็นคลิปดูดวงการเยียวยารักษาจิตใจนะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะแตกต่างจากคลิปอื่นนะคะ โอเคค่ะ สำหรับสไตล์ช่องของแนนนะคะ ก็เป็นสไตล์ที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองในการสับไพ่แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างการวางไพ่การอ่านไพ่ทุกอย่างเลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะจะไปเปรียบเทียบกับใครไม่ได้นะคะ เพราะว่าทุกคนมีความแตกต่างกันเนาะ เอาละค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะแนนจะอ่าน energy นะคะ เป็น energy โดยรวม ถ้าเกิดว่าใครฟังแล้วรู้สึกไม่ดีนะ หรือว่าจิตตกก็ขอให้ทิ้งมันไปนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ รับฟังในสิ่งที่คิดว่าทำให้ตัวเองรู้สึกดีแล้วก็มีความสุขสามารถใช้ชีวิตต่อไปได้นะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ในเรื่องของดวงนะ มันสามารถเปลี่ยนแปลงได้นะคะ มันอยู่ที่การกระทำของคุณ แนนเป็นแค่ไกด์นะคะ เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่าง ทุกการเลือกอยู่ที่คุณนะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มที่ขอสถานการณ์ความรักชาวราศีมีนหน่อยเร็ว เป็นยังไงบ้างคะ สถานการณ์ความรักชาวราศีมีนเป็นยังไงบ้าง Nine of Swords นะคะ Magician Reverse Six of Swords Nine of Wands Reverse นะคะโอเคค่ะ สถานการณ์นะคะของชาวราศีมีนนะ สถานการณ์ความรักนะคะ มันเหมือนกับว่าสถานการณ์นะคุณไม่สามารถที่จะจัดการอะไรได้เลยนะคะ พยายามที่จะ move on ออกมาจากปัญหาทั้งหมดนะ พยายามแก้ไขปัญหา พยายาม move on ออกมาจากปัญหา หรือกับคนบางคนนะคะ พยายาม move on จากความสัมพันธ์นี้แล้ว เพราะว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ ที่มันจัดการอะไรไม่ได้อะคุณยังรู้สึกได้เลยว่า มันชัดเจนคุณตัดสินใจแล้วคุณมีความชัดเจนเด็ดขาดเริ่มที่จะปกป้องตัวเองแล้วเพราะว่าความ สัมพันธ์เนี่ยคุณตัดสินใจอะไรไม่ได้จัดการอะไรไม่ได้ก็เลยเลือกที่จะแบบ ตัดสินใจเลือกที่จะเดินออกมาหรือว่าถ้าคุณเป็นฝ่ายที่ไม่ใช่คนตัดสินใจอ่ะ มันมีการตัดสินใจแล้วกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะ เป็นการ move on จากความสัมพันธ์ หรือว่า แก้ไขปัญหาเลือกที่จะแก้ไขปัญหานะ โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวเรามาขอดูต่อดีกว่า ขอดูในสถานการณ์เบื้องลึก จริงๆว่ามันเป็นยังไง สถานการณ์ลึกๆของคุณค่ะชาวราศีมีน ความรักของคุณเป็นยังไงบ้างคะชาวราศีมีนเบื้องลึกลึกๆเลย ความสัมพันธ์นี้เป็นยังไงบ้างเนาะ ว้าว รอสักครู่นะคะ ที่สับไพ่แรงเพราะว่า เราจะต้องให้ไพ่เปิดเองนะคะไพ่ที่ตกมือมาแต่ว่าไม่ได้เปิดเองเราก็จะไม่อ่านเนาะเราจะอ่านเฉพาะไพ่ที่ตกมือมาแล้วเปิดเองนะคะ โอเคนะ Five of Pentacles นะคะ Eight of Swords The Lovers ว่าแล้วเชียว Ten of Pentacles นะคะ Queen of Wands Ten of Swords High Priestess Reverse นะคะ Three of Swords Reverse <laughs> The Sun นะคะ Queen of Swords Justice Reverse นะคะ Judgment Justice Reverse Knight of Wands Reverse แล้วก็ Four Pentacles โอเค เบื้องลึกคือสถานการณ์นี้นะคะไพ่ออกมาบอกนะว่า คนบางคนนะคะคบกับคนที่ค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะคนบางคนอาจจะ คบกับคนที่อยู่ใน เขาเรียกว่าอะไรอะ อยู่ในสังคมอะอยู่ในวงสังคมไม่ว่าเขาอยู่ในการทำงานของเขาอาจจะเป็นดารานักแสดงนักดนตรี หรือว่าคนดัง ในที่ทำงาน เนาะมันก็อาจจะเป็นอารมณ์ที่แบบมันมีการให้และได้รับที่ไม่เท่าเทียมกันมันอาจจะเป็นการให้ อ่ะ energy เนี้ยมันมีการให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งให้แต่มันไม่ได้รับเท่าเทียมกัน เราก็ไม่ได้เป็นตัวเองอย่างชัดเจนนะเป็นอะไรที่แบบเป็นความสัมพันธ์ที่ซ่อนเร้น ปิดบังไม่สามารถที่จะตัดสินใจอะไรได้เพราะว่าคนคนหนึ่ง อาจจะมีความสัมพันธ์อยู่แล้วหรือว่าเป็นความสัมพันธ์ซ้อน แล้วก็ถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่ความสัมพันธ์ซ้อนหรือว่าความสัมพันธ์ที่ต่างฝ่ายต่างมีใครอยู่แล้วเขามีใครอยู่แล้วและเป็นความสัมพันธ์แบบธรรมดาทั่วไปปกติ มันก็ไม่สามารถที่จะเป็นความสัมพันธ์ที่เปิดเผยให้คนอื่นรับรู้ได้ เพราะว่า ความต่างในเรื่องของหน้าที่การงาน ความต่างในเรื่องของสถานะและความต่างกันในเรื่องของหลายๆอย่าง The Lover ขึ้นมานะเหมือนกับว่าความรักครั้งนี้เป็นความรักที่มีมากกว่าหนึ่งคน คือแบบมันไม่ใช่แค่คุณกับเขาอะมันมีคนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยคนอื่นในที่นี้เป็นคนอื่นที่เป็น choice ของเขาหรือว่าเป็น choice ของคุณ หรือเป็นคนที่ อ่ะเนี่ย Queen of Wands ขึ้นมาบอกว่าเป็นคนที่โดดเด่น ในที่ทำงานก็แสดงว่าหรือเป็นคนที่แบบ ที่เป็น FC เขาหรืออะไรของเขาอะเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยหรือว่าเป็นคนรอบตัวเขา อย่างนี้ก็ได้นะความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนจะเติมเต็มนะแรงดึงดูดสูงลิบลิ่วเลยค่ะแต่เหนื่อยแล้วก็หนักเพราะเป็นความสัมพันธ์ที่ซ่อนเร้นแล้วในตอนนี้ในเวลานี้มันเหมือนกับ ไม่สามารถที่จะแอบซ่อนไปได้แล้ว เป็นความสัมพันธ์ที่แบบถ้าเกิดว่าแอบชอบกันอยู่ก็เก็บไว้ไม่มิดแล้วอ่ะ ใช่เป็นความสัมพันธ์แบบนี้เลยลึกๆเลย แอบชอบอยู่ ก็ต้องเปิดเผยแล้วแหละ เป็นความสัมพันธ์ที่อึดอัดเป็นตัวเองไม่ได้เลยสักนิดหนึ่ง เนาะ โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวเรามาดูความคิดความสัมพันธ์นี้ดีกว่า ความคิดเห็นของความสัมพันธ์นี้นะ เดี๋ยวโอเคชาวราศีมีนเดี๋ยวเราจะเปิดให้ความคิดเห็นต่อความสัมพันธ์นี้ของคุณของเขา มือที่3คือ choice ของเขาแล้วก็คนรอบตัวเขาเนาะโอเคเดี๋ยวเราเปิดให้4อันเลย ความคิดของเขาค่ะที่มีต่อความสัมพันธ์นี้คืออะไรคะเขาคิดยังไงกับคุณ เขาคิดยังไงกับคุณคะคู่กรณีคุณคิดยังไงกับคุณ Two of Cups นี่ในระดับความคิดของเขานะคะ Two of Cups, Six of Cups, The Hierophant, Nine of Swords, The Moon Reverse, Eight of Wands, The High Priestess แล้วก็ Nine of Wands นี่คือฝั่งของเขานะคะ โอเค ความรู้สึกในฝั่งของเขาเนี่ย เห็นชัดๆเลยเนาะ จะได้เห็นชัดๆ ในความรู้สึกฝั่งของเขานะ มันรู้สึกเหมือนกับว่าในความสัมพันธ์นี้เขารู้สึกรัก เขารู้สึกผูกพันมากๆ และเขาก็รู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ control ความสัมพันธ์นี้ได้นะ เป็น Hierophant เขาสามารถ control ความสัมพันธ์นี้ได้ แต่ว่า มันมีเรื่องทำให้เขาต้องคิดมากอะเพราะว่ามันไม่สามารถที่จะปกปิดต่อไปได้อีกแล้ว ในความสัมพันธ์นี้ถ้ายังไม่ได้บอกรักกัน หรือว่าสังคมยังไม่ได้รับรู้ มันปิดไม่ได้อีกแล้ว มันเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างมันถูกเปิดเผยมาแล้วนะ แล้วแบบมันไม่สามารถที่จะแบบ ที่จะเริ่มต้นได้อะ มันไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง แต่มันชัดเจนในหัวใจแล้วว่ารัก มันมีความรักอยู่ในนี้ มันมีความผูกพันอยู่ในนี้ มันรักแล้วชัดเจนแล้วทุกสิ่งทุกอย่างชัดเจนแล้วแต่รอการที่จะได้พูดคุยกัน มันเป็นอารมณ์เหมือนแบบรักแหละแต่แสดงออกไม่ได้ รักแหละอยากเจอแหละ แต่ก็รู้อยู่แหละว่ามันยากอะ มันรอการสื่อสาร มันอยากจะสื่อสาร มันอยากจะพูด มันถึงเวลาที่ต้องพูดแล้ว ในฝั่งเขาเนาะ รักแต่ทำอะไรไม่ได้ โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาดูฝั่งของคุณ แล้วคุณรู้สึกยังไงกับเขาคะ Energy ชาวราศีพิจิก ชาวราศีมีน คุณรู้สึกยังไงกับเขากับความสัมพันธ์นี้ โอเค สงสารไพ่อยู่เหมือนกันค่ะ <laughs> อยากสับให้เบากว่านี้อยู่เหมือนกัน แต่สงสารไพ่ โอเคนะคะ Queen of Pentacles Reverse Four of Pentacles Reverse Seven of Wands นะคะ Four of Cups แล้วก็ Eight of Cups คุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยคุณชอบเขา คุณอยากจะยื่นความรู้สึกดีๆให้เขา แต่ว่า เห็นไหม ไม่แสดงออก เก็บนิ่งเงียบไปหมดเลย ปกป้องตัวเองค่ะ ปกป้องความฝันความหวังของตัวเอง ปกป้องไว้ ต่างฝ่ายต่างปิดเงียบ ต่างฝ่ายต่างไม่แสดงออกเลย คุณไม่แสดงออกเลย แล้วคุณก็รู้สึกได้ว่า เขาไม่แสดงออกใดๆกับความสัมพันธ์นี้ คุณน่ะเป็นคนไปยื่นถ้วยให้เขา ไม่ว่าคุณจะเป็นเพศไหนก็ตาม คุณเป็นคนเป็นฝ่ายไปยื่นให้เขาว่าความสัมพันธ์ทุกสิ่งทุกอย่างเลย เขาคือคนที่ใช่ เขาคือคนที่ฝัน และเขาคือคนที่คุณอยากปกป้อง แล้วมันทำเป็นคนที่ทำให้กำแพงของคุณสูงขึ้นมาด้วยนะ มันเหมือนกับว่าคนคนนี้ ทำให้คุณรู้สึกทุกอย่างเลย ทั้งดีทั้งลบอะอยากปกป้องตัวเอง อยากปกป้องเขา อยากปกป้องทุกสิ่งทุกอย่าง อยากปกป้องความสัมพันธ์นี้ อยากทำให้ความสัมพันธ์นี้มันดีขึ้น อยากยื่นถ้วยให้ เป็นคนยื่นถ้วยให้เลย ต่อให้เขาจะแบบปกป้องตัวเองยังไง ไม่แสดงออกยังไง คุณก็แสดงออกออกไปชัดเจนมาก แสดงว่าคนคนนั้นน่ะ ไมเกมสูงมากๆเลยทางฝั่งเขาอะเนาะ ฝั่งเราเป็นฝ่ายยื่นถ้วยเนาะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปต่อ แล้วช้อยของเขาล่ะคะยังไง ช้อยของเขาเป็นยังไงอะคะ เขาคิดยังไงกับความสัมพันธ์ของคุณกับคนของคุณ ช้อยของเขานะ ยังไงคะ เขาคิดยังไงกับความสัมพันธ์ของคุณกับคนของคุณ ไม่โอเคอะ Five of Wands ขึ้นมาเลย ไม่โอเค ไม่โอเคนะที่มันจะเป็นแบบนี้ มันไม่โอเคเลย Hangman Reverse ค่ะ Nine of Cups Reverse Two of Wands Reverse โอเค ไม่โฟกัสที่อนาคตและโฟกัสที่ปัจจุบันแหละ เหมือนกับเขาไม่โอเคกับความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอะของเขาไม่โอเคกับความสัมพันธ์นี้ระหว่างคุณกับผู้ชายคนนี้ เขาไม่โอเคเลย เขาแบบ เขาอยากจะห้อยโหนห้อยตัวเองไว้ แต่เขาก็พยายามเดินหน้าทำทุกอย่างเพื่อที่จะได้ความสัมพันธ์นี้มานะ เขายอมทำทุกอย่างเลยอะ อะไรก็ได้อะเพื่อที่จะได้ความสัมพันธ์นี้มา เขาไม่ยอม เขาไม่แพ้ เขาไม่ยอมอะ เป็นคนที่ไม่ยอมใครเลยเนาะ ในความสัมพันธ์นี้ ไม่ยอม เขาจะไปต่อกับความสัมพันธ์นี้ เขาจะทำทุกอย่างเพื่อให้ได้ความสัมพันธ์นี้มา โอเค แล้วคนรอบตัวคุณนะ คนรอบตัวคุณและเขาอะเขามองความสัมพันธ์นี้ยังไง FC คนรอบตัว FC คนบางคนอาจจะเข้ามาดูแล้วก็ ค่อนข้างเป็นคนดังในสังคมอยู่นะคะ ขอค่ะ ขอไพ่หน่อย อ่ะ แล้ว FC คุณว่าไงกับความสัมพันธ์เนี้ย ตั้งแต่เปิดมาราศีมีนเป็นราศีแรกที่เปิดให้ลึกขนาดนี้นะ โอเคนะคะงั้นเดี๋ยวเราไปต่อ King of Wands Reverse Energy มันได้ค่ะ เพราะว่าแต่ละวัน Energy ไม่เหมือนกันเนาะ Nine of Pentacles นะคะ แล้วก็ Wheel of Fortune Chariot Reverse อ่ะ ที่เขามองคุณนะ FC เราขอเรียกว่า FC กับความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่ มันดูเหมือนกับว่าเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ ฉาบฉวย เป็นความสัมพันธ์ที่ก็รับได้แหละ ก็สามารถที่จะแบบ ปล่อยให้มันเป็นไปได้เป็นความสัมพันธ์ที่ฉาบฉวย แต่ก็ยังมีบางคนที่แบบ ไม่ชอบอ่ะ มันมี2 energy นะคะ energy แรกก็คือยอมรับได้ คือคนของเขารักใครรักยังไง รักคนแบบไหน ก็โอเค เขายอมรับได้ เขาไม่ตัดสิน เขาจะไม่ตัดสิน เพราะเขาถือว่าเขาให้เกียรติคุณ เขาถือว่าเขาเป็นคนนอก เขาถือว่าโอเค ความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็นความสัมพันธ์ที่เขามองเห็นเป็นความสัมพันธ์ที่เพียบพร้อม แล้วคุณกับคนของคุณตัดสินใจมาดีแล้ว เป็นความสัมพันธ์ที่โอเคเพียบพร้อมตัดสินใจมาดีแล้ว แล้วก็ มันอยากจะเป็นอย่างนี้ก็ปล่อยให้มันเป็นไป แล้วก็แบบเขาไม่ได้คาดหวังว่า มันจะต้องเป็นยังไงกับความสัมพันธ์เนี้ย คือเขาไม่ได้แคร์ เขาแค่เห็นว่าโอเค มันเพียบพร้อม มันดูดีแล้วคุณเลือกมาดีแล้ว เขาก็ปล่อยให้มันเป็นไป แต่อีกโซนนึง คือเขารู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันไม่ได้เป็นความสัมพันธ์ที่แบบ ที่จริงจังอะไรขนาดนั้น เขารู้สึกว่าเดี๋ยวเขาก็เลิกกันแหละ เป็นความสัมพันธ์ที่เขาไม่อยากให้เกิดขึ้นด้วยซ้ำ คนบางคนอ่ะอาจจะแช่งเลยด้วยซ้ำนะว่าแบบ เฮ้ย มันคบกันได้ไม่นานหรอก เดี๋ยวมันก็เลิกกัน อะไรประมาณเนี้ย อยากให้เลิกกันจังเลยอ่ะแบบเหมือนความสัมพันธ์นี้อยากให้เลิกกันจังเลย รู้สึกได้ว่าแบบ ถ้าปล่อยให้มันเป็นไปอย่างเงี้ย ยังไงเขาก็ ไม่ได้แต่งงานกันหรอก อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันเนี้ยมันแบ่งเป็นสองฝั่งเลยนะ จริงๆ energy มาอย่างนี้จริงๆนะคะ ชาวราศีมีนเนาะ ลัคนาราศีมีน โอเค แล้วเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่า อนาคตความสัมพันธ์ของคุณกับเขาจะเป็นยังไงต่อไปคะ อนาคตความสัมพันธ์ของคุณกับเขาจะเป็นยังไงต่อไปคะ ชาวราศีมีน The Death ค่ะ เดี๋ยวยังไม่ต้องตกใจค่ะ เดี๋ยวเปิดให้เพิ่มแป๊บนึงเนาะ ไพ่ไม่เปิดเลย อนาคตความสัมพันธ์แนวโน้มความสัมพันธ์ค่ะ ชาวราศีมีนเป็นยังไงคะ อ๋อ อ่านของซุปตาหรือเปล่าเนี่ย ค่อนข้างที่จะแบบแรงๆอยู่นะคะ มี FC ด้วย โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวนายขอ สับไพ่ก่อน อ่านไพ่ซุปตา โอเคค่ะ นี่ไง มาแล้ว Eight of Swords Reverse นะคะ Five of Swords Reverse ค่ะ มาอีกแล้วเนาะ Nine of Wands ค่ะ Five Eight of Pentacles ค่ะ The Moon ความสัมพันธ์นี้นะคะ ก็ยังเป็นความสัมพันธ์ที่ออกจากแนวคลุมเครือคลุมเครือต่อไป เป็นความสัมพันธ์ที่มันจะจบและความคลุมเครือ แล้วก็แบบ กอสซิบนินทาทุกสิ่งทุกอย่างจะหมดไปนะ มันจะมีการเปิดเผยเกิดขึ้น มันเป็นกะเนี่ยนะคะ มันเป็นจุดจบและเริ่มต้นใหม่นะ The Death The Death เป็นจุดจบแล้วก็เริ่มต้นใหม่ของความที่ ชัดเจนมากขึ้น แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอะ มี direction มากขึ้นกับความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้เนาะ ก็แน่นอนแหละ เขารักคุณจะตายแค่ไม่แสดงออกแค่นั้นเองรักนะ แต่ไม่แสดงออก ไม่ให้รู้หรอก <laughs> ไม่ค่ะ ไม่ร้องเพลง โอเค เดี๋ยวเราไปต่อเนาะ โอ้ย ซุปตา ไม่รู้ฝั่งคุณหรือฝั่งเขานะคะ อาจจะทั้งสองฝั่งเลยก็เป็นได้ โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาขอดูประเด็นที่ต้องเยียวยา ขอดูประเด็นที่ต้องเยียวยาของชาวราศีมีนหน่อยค่ะ Queen of Swords Reverse ค่ะ Eight of Cups Reverse โอเค ไพ่ไม่ออกแล้ว จริงๆ ไพ่ออกแค่นี้ได้ค่ะ โอเค สำหรับ ชาวราศีมีนนะ สิ่งที่คุณจะต้องเยียวยาคือคุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันไม่สามารถที่จะเปิดเผยได้ ไม่สามารถที่จะปกปิดได้ ไม่สามารถที่จะเป็นตัวของตัวเองได้ แล้วก็ต้องเก็บงำทุกความรู้สึกไว้อะ มันเป็นความรู้สึกที่เสีย self เสียใจเสีย มันรู้สึกแย่ที่ต้องถูกเก็บเป็นความลับทั้งที่ มันก็ไม่มีอะไรผิดถ้าเกิดว่าเราสองคนจะคบกัน มันก็ไม่ใช่เรื่องที่ผิดแล้วก็มันก็ไม่ใช่เรื่องที่แย่ สำหรับบางเคสนะคะส่วนสำหรับอีกเคสหนึ่ง ถ้ามันเป็นเคสของรักสามเศร้าเรา10คน ขนาดเนี้ยก็ ความสัมพันธ์ที่ถูกเก็บไว้เป็นเงามืดอ่ะ คุณก็ยังรู้สึกแย่อยู่ในจุดจุดหนึ่งถึงแม้ว่าคุณจะคิดว่า คุณ สามารถที่จะรับได้แล้ว แต่ในใจลึกๆจริงๆแล้วอ่ะ คุณยังไม่สามารถที่จะดิวแล้วก็เยียวยากับความรู้สึกที่มันล้นมากๆกับความสัมพันธ์แล้วก็ความผูกพัน ในความรักที่คุณไม่สามารถเป็นตัวเองได้เต็มที่และในความรักที่คุณไม่สามารถที่จะแบบ แสดงออกอะไรได้เลย ว้าวอึดอัดเนาะ อึดอัดมากๆเลยค่ะ FC ของเรารู้สึกอึดอัดเนาะอึดอัดเยอะๆอ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปต่อนะ แล้วไพ่อยากจะให้ทำยังไงคะควรที่จะวางใจแบบไหน ถึงจะรู้สึก แบบเยียวยาปมของตัวเองได้เนาะ ไพ่ค่ะขอคำแนะนำจากไพ่หน่อยค่ะ Devil Reverse แล้วก็ไพ่ไม่ออกแล้วนะคะโอเค มันเหมือนกับว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณน่ะ มันจำเป็นที่จะต้องคิดเยอะเพราะว่ามันมีหลายสิ่งหลายอย่างเข้ามาเกี่ยวข้องเพราะฉะนั้นนะคะสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกก็คืออย่าให้แรงดึงดูด ของ ตัวเองอะเวลาที่ไปเจอกับความสัมพันธ์ที่แบบ ที่มันถูกใจที่มันใช่อะค่ะอย่าให้เฉพาะอารมณ์ อย่าให้อารมณ์นำสมองนำสตินำความคิดนำความถูกต้อง นำทุกสิ่งทุกอย่างที่มันจะทำให้คุณก้าวไปสู่จุดที่คุณเจ็บปวดที่สุดในชีวิต เพราะฉะนั้นนะคะการตัดสินใจของคุณน่ะอย่าใช้ passion อย่าใช้อารมณ์ อย่าใช้ ความรู้สึกชั่ววูบ ในการตัดสินใจอะไรนะ ลองแบบ อะไรที่มากระทบใจอะค่ะ ก็ลองปล่อยให้มันกระทบไปแล้วลองดูซิว่า มันจะกระทบใจได้นานแค่ไหน ลองดูซิว่ามันจะเป็นไปยังไง ลองดูซิว่าโอเค ถ้ามันเป็นอย่างนี้ความรู้สึกอย่างนี้ กระทบมาแล้ว แล้วคุณสามารถทำอะไรได้ มันสมควรหรือเปล่า มันเหมาะสมหรือเปล่า สถานการณ์มันอยู่ในจุดไหน คุณอยู่ในจุดไหน เขาอยู่ในจุดไหน อยู่ในจุดไหนในที่นี้คือ เขามีคนของเขาหรือยัง ความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่เราต้องการจริงๆไหม เราต้องการความสัมพันธ์แบบไหนในชีวิต ความสัมพันธ์นี้เข้ามาแล้วมันจะทำให้ชีวิตของเรามันเป็นไปในทิศทางไหน ลอง ตัดสินใจดูดีๆ ลองคิดดูดีๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก่อนที่จะลงใจลงความรู้สึก เราควรรู้จักตัวตนเรา ตัวตนเขา ให้มันชัดเจนกว่านี้ก่อนเนาะ เอาละค่ะ สำหรับชาวราศีมีนนี่ก็คือสิ่งที่แนนสามารถบอกได้นะ ใครอยากแชร์อยากจะคอมเมนต์อะไรสามารถแชร์แล้วก็คอมเมนต์ได้เลยนะคะ สามารถบอกได้เลยว่าตัวเองแบบ ไปแบบ in love กับซุปตาหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าตัวเองเป็นซุปตาแล้วมีคนแบบมา in love เยอะๆอะไรขนาดนี้นะ โอเค สามารถบอกคอมเมนต์แล้วก็แชร์ได้นะ เรายินดีรับฟังแล้วก็ไม่ตัดสินนะคะ ช่องนี้เป็นช่องที่ไม่ตัดสินใครถึงแม้ว่าบางครั้งมันอาจจะดูเป็นการที่แบบเหมือนตัดสินอะไรไปบ้าง แต่ความจริงแล้วคือไม่ได้ตัดสินนะคะ เราพูดตามหลักพื้นฐานของความเป็นจริง ในสภาพของความเป็นจริง เพราะฉะนั้นนะคะ ก็พิจารณาเอาเป็นบางส่วน ถ้าเกิดอะไรที่รู้สึกว่าเราตัดสินเราก็ต้องขอขมาขอโทษด้วย แล้วก็ช่องนี้เป็นช่องที่อ่านฟรีสไตล์ เพราะฉะนั้นอาจจะไม่เหมือนกันในทุกๆราศี มันอาจจะเปิดเฉพาะ energy ที่จำเป็นแล้วก็สมควรที่จะต้องรู้ในระยะเวลานั้นนะคะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้นั้นก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ